ในวันนี้นะคะ หนังคลาสสิกแรงบันดาลใจของเฉินหลงค่ะ ส่วน Home Entertainment นะคะ กับภาพยนตร์เรื่อง Designated Survivor และ Now Showing สาม เรื่องด้วยกันจะมีเรื่องอะไรบ้าง ติดตาม Viewfinder ค่ำคืนนี้ค่ะ
你们知道我是谁吗？听好了，从今以后一万年，你们都会记住这个名字。老子的名字叫做。
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Viewfinder นะคะ สดๆ แบบนี้ทุกวันเสาร์เลยค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราทั้ง สี่ คนนะคะลิสเปียพี่นันพี่ต่อ พี่จีน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
ับ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
กลับมาสด
ะ เหมือนเดิม
หลังจากปีใหม่
ใช่ค่ะ
พอดีนะครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ เป็นเสาร์แรกที่กลับมาเจอกัน
ครับ ยากมากเลยนะ
จ้ะ <laughs> อ่ะยังไงซะวันนี้สดนะครับสามารถฉะนั้นสามารถส่งข้อความมาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับที่
ค่ะ
ครับ
สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ส่วนช่องทางการออกอากาศทางอินเทอร์เน็ต วันนี้
ค่ะ
เราย้ายไปที่ YouTube นะครับ ฉะนั้นก็จะมีทั้งกลุ่มแฟนคลับที่อยู่ใน
ค่ะ
Viewfinder แฟนเพจอยู่
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้ว ที่ทางแอดมินเขาไปแปะไว้
อ๋อเหรอ
แล้วก็คนที่
อืม
เออ
ชมอยู่ทาง YouTube
ค่ะ
อ่าฮะ
ซึ่งด่าเรามาตั้งแต่ก่อนเข้ารายการละ
เขาเรียกว่าเป็นการทักทาย เขาเรียกว่าเป็นการทักทาย
เพราะว่า
YouTube นะคะ ใครที่ยังไม่เคยเข้าไปกด subscribe นะคะ อย่าลืมเข้าไปเลยค่ะที่ Scoop Viewfinder นะคะ
โรคจิตเหรอ เอ๊ะ
เขาบอกว่าทำไมมึงไม่เข้าสักทีอย่างงี้พี่
อ๋อ
<laughs> งั้นใครอยากจะถามอะไรมีความเห็นอะไรแสดงความเห็นมาได้ที่คอมเมนต์ของ YouTube Live ที่กำลังไลฟ์อยู่ขณะนี้ได้เลยนะครับ
นาฬิกาที่บ้านมันช้า
ค่ะ
<laughs> เกี่ยวเปล่าวะ
เดี๋ยวเรามาปรับกันใหม่ ปีใหม่ต้อง
เอาวันนี้
เอ้ย
ปรับกันใหม่นิดนึง
วันนี้มีของรางวัล
กำลังดูอยู่กำลังดูอยู่
รู้เปล่าว่าหลังปีใหม่เนี่ยเขาเพิ่มอีกหนึ่งวินาทีนะเว้ย
จริงเหรอคะ
จริง
อ๋อ
อ่านใช่ไหม
ครับใช่ใช่ครับพี่
เออเขาเพิ่มอีกหนึ่งวินาทีเพื่อให้มันสอดคล้องกับ
ใช่ครับใช่ครับ
World Clock
ใช่
อ๋อ
เอ อ
ฉะนั้นเรามีอายุยืนมากขึ้น
พี่มันวิเดียวพี่
นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ
มันวิเดียวพี่
อ้าวหนึ่งวิก็มีความหมายนะคุณอ่า
ได้ครับอ่ะงั้นวันนี้มีของรางวัลมาแจกมากมายเหมือนเดิมนะครับสำหรับ
ค่ะ
มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
คนที่ จะร่วมสนุกกันทางรายการอ่ะเริ่มตั้งแต่อะไรบ้าง
เริ่มจากเสื้อยืดนะคะจาก
อ๋อนี่ไง
Live by Night นะคะ Live by Night Warner Brothers Thailand ค่ะ
ครับ ครับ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 
อ่าฮะ
ครับผม
อืม
ตามมาด้วยกระเป๋าผ้าด้านล่างนะครับ Patriot Day นะครับของมาร์ค
อืมใช่
วอลเบิร์ก ไม่ดูเลยได้ดูไหม
ไม่ดู
ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน
มงคลเมเจอร์นะครับ
ค่ะ
ตามมาด้วย ดี วี ดี นะครับแผ่นใดแผ่นหนึ่งเลือกเอา
ครับ
ครับเป็น
Angry Bird
Angry Bird Toon นะครับกับ The Magnificent Seven
อ่าฮะ
โอ้มัน
ภาคใหม่
United Home Entertainment นะ
อ่าฮะ
มันมันมัน
คะขอบคุณด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะส่วนประเด็นที่อยากจะให้ร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับเอ๊ะทำไมอยู่ๆมันแหกมาประเด็นนี้ไม่เข้าใจ
ครับ
อยากให้วรรณคดีนิทานเรื่องเล่าพื้นบ้านไทยเรื่องไหนทำเป็นหนัง
ค่ะ อืม
อ๋อเขาบอกว่าต่อมาจากไอ้
หงอคงใช่
ชิงหงอคงเมื่อกี้
เอาตะกี้สิงหอคง
ค่ะ
ใช่ใช่จีนมันทำอยู่ได้พี่ประเทศจีนเขาทำเยอะ
ว้า
<laughs> ไม่อันนี้เขาบอกว่าเป็นการหยิบเรื่องมาเล่าจากนิยายที่มีคนเขียนออนไลน์
อื
อ๋อ
มอืม
อ่าอ่าอ่า
อืมไม่ใช่แบบว่าที่เรารู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไทยเขาก็ทำอยู่บ้างไหมทำอยู่เป็นทีทีที่เอาหนังสือมาทำเป็นหนังเนี่ย
สุดสาครอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ก็นิยายอะไรอย่างเงี้ยไหมอะ
สุสาครนี่อาจารย์ที่วาดรูปก็ชื่ออะไรนะ
อาจารย์ประยุทธ์เงา
ประจุเขา
อ่
กระจ่าง
กระจางหูก็เก่าเกินไปเนาะ
า
ผมเนี่ยอยากให้เอาสังทองมาเว้ย
ครับสังทอง
ทำไมพี่
อ่ะคุณคิดดูเดมมนุษย์หอย
ไม่เคยมีใครเอามาขยี้ประเด็นนี้เลยอ่ะพี่ต่อ
พี่ต่อไอ้เนี่ยไอ้พวกละครจากจากวงวงก็เล่นนะพี่คนมา
คือ
พี่
คือ
อยู่ในหอยอะ
ต่อพี่ต่อครับเอาตอนที่มันเป็นหอยแล้วเอาตอนที่มันเป็นเงาะพี่
คุณคิดดูเนี่ยมันสังทองนี่เป็นอะไรที่ดราม่าแล้วมันเป็นอะไรที่แบบโคตรประหลาดนะ
ครับ
อืม
เด็กอยู่ในหอย
ค่ะ
จนกระทั่งโต
อืม
แล้วแล้วแล้วไม่รู้พูดจาเดินอะไรยังไงออกมาตอนหลังแม่ต้องเอาค้อนไปทุบหอยจน
อ่าอ่าใช่
ค่ะ
แตกตัวเองก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยต้องอยู่ข้างนอก
ครับ
ค่ะ
อืม
คืออันนี้คือ part part one นะ part one นะ
ดูดูมันทำมั นมันทำยากไง
พาร์ทวันองค์หนึ่งแค่นั้นเอง
เอ่อ
พัดพัดโทเนี่ย
part two นี่
เด็กเด็ก
part two นี่ไปอยู่กับยักษ์
หอยไปอยู่ในเด็กก็พี่เพราะเด็กกินเออแล้ว
ไม่อันนั้นอันนั้น part three
อ๋อแล้ว
ถ้าเราหอยหอยไปอยู่ที่เด็กเนี่ย part three แล้ว part two นี่จะไปอยู่กับยักษ์
ค่ะ
ฝึกวิชาอยู่กับยักษ์
อ๋อ
ค่ะ
แถมเขาเรียกว่าอะไรนะทำให้ยักษ์ต้องปวดใจตาย
อ๋
อ่า
โอ
อค้รบรถครบรถ
ยังไม่พอมีเกราะเจ้าเงาะ
อืมใช่ใช่
ค่ะ
เกราะทมิฬดำอะไรนะหอกได้
แฟนซีมาก
เออมันโคตรแฟนซีเลยโหแบบสุดยอดอ่ะ
ค่ะ
เอาปลาปลาบูทองก่อนไหม
ก็ใครมีไอเดียใครมีไอเดียเรื่องไหนก็ยังส่ง S
ปลาบูทองนี่เหมาะเหมาะมากที่แบบสปอนเซอร์คือไอ้
เอส เอ็ม เอส มาได้นะคะ
อะไร
เนี่ย
โอ้พี่นันครับปลาบูทองมีคนส่งมาแล้วครับ
ฮะ อ่า
ปลาดิบปลาดิบ
ปลาบูทองครับคลิกคลิกคลิก
นี่อ่า
อ่าเอาส่งมาได้เรื่อยๆนะครับจะได้มาร่วมสนุกกันในรายการวันนี้ส่วนตอน
ครับ
ค่ะ
นี้เดี๋ยวไปดูครับว่าสัปดาห์หน้าใช่ไหม
ค่ะ
มีอะไรฉายบ้างนะครับคุณเมกรักชั่นครับ
Eight hours after landing, there's still no signs of first contact. The objects measure at least fifteen hundred feet tall.
สำหรับ Coming Attraction ประจำสัปดาห์นี้ เรามาเริ่มต้นกันด้วย
For a world with no single leader,
หนังมนุษย์ต่างดาวบุกโลก
it's impossible to deal with just one of us.
เมื่ออยู่ดีๆ ก็มีวัตถุลึกลับขนาดใหญ่ลอยไปลอยมาอยู่เหนือน่านฟ้ากว่า สิบสอง ที่ทั่วโลก ทางการก็เลยต้องดำเนินการทางการทูต ส่งนักภาษาศาสตร์ขึ้นไปเจรจา อยากรู้ว่าพวกพี่ๆนี่มาทำอะไรกัน แต่ก็อย่างว่าเพราะภาษาต่างดาวไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ จะได้แปลกันได้ง่าย ๆ และยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ความกดดันที่จะนำไปสู่สงคราม มันก็ยิ่งทวีคูณขึ้นนะสิ ความหวังของมนุษยชาติก็เลยต้องมาฝากไว้กับเอมี่อดัมส์แต่เธอจะทำสำเร็จหรือไม่ต้องไปลุ้นกัน
Do you trust me?
We all find ourselves in lives we didn't expect.
กับหนังแนวอาชญากรรมย้อนยุคที่มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าครั้งหนึ่งโจเคยเป็นคนดีเรื่องราวของนายโจคลาฟลินลูกชายนายตำรวจใหญ่แต่ตัวเองกลับเลือกเดินสายอาชญากรถึงขั้นหวังโค่นอำนาจเจ้าพ่อคนเก่าแล้วก็เอาตัวเองขึ้นมาแทนแม่คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งว่าแล้วก็ยิงกันหูดับตับไหมใครจะอยู่ใครจะไปใครจะยิ่งใหญ่ในถิ่นบอสตันเดี๋ยวได้รู้กัน
We're all going to hell.
เป้าหมายภารกิจเราคือเข้าจับตัวนอคาและพรรคพวกแบบตัวเป็นๆถ้าหากพวกมันตาย
อีกหนึ่งหนังแอคชั่นที่นอกจากจะฝ่าห่ากระสุนยังต้องฝ่ากองเซ็นเซอร์จนได้เอามาฉายในเมืองไทยสมใจนึก
ก็คือภารกิจล้มเหลว จะส่งมือพระการของหน่วยปราบปรามยาเสพติด
กับเรื่องราวที่อ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริงของเรือพาณิชย์จีนที่ถูกซุ่มโจมตีระหว่างเดินทางผ่านเขตสามเหลี่ยมทองคำ
พิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้ชาวเรือของเรา มีแผนหรือยัง ส่งสายเข้าไปแล้ว
ทำให้ทางการจีนต้องส่งสายลับหนุ่มไฟแรงเข้ามาสืบสวนและตามจับผู้ก่อการร้ายให้ได้งานนี้มียิงกันไฟแลบแน่อีแช่แฟบ
แต่ต้องจำไว้ คุณมีเวลาปฏิบัติการแค่สิบห้านาที ถ้าหากนอคาตายยิงส่งเขาใช้สักนัดหนึ่ง จากนั้นก็รีบหนีเอาตัวรอดไปเลย Operation แม่โขงเชือดเดือดระอุ
If you escape with me tonight, you will become the greatest dancer, and I will become the greatest inventor.
เอาแล้วไหนๆสัปดาห์หน้าก็จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลวันเด็กกันแล้วก็เลยมีหนังมาให้คุณหนูๆดูกันด้วยกับเรื่องนี้เลย
บัลเลริน่า สาวน้อยเขย่งฝัน
แม่แค่ฟังชื่อเรื่องก็รู้สึกไม่เมื่อยยังไงก็ไม่รู้เอาแต่ที่คุณน้องเขาต้องมาเขย่งน่ะมันก็มีเหตุผลเพราะคุณน้องเขามีความฝันอยากจะเป็นนักบัลเล่ต์ก็เลยต้องออกเดินทางตามหาฝันเพื่อสักวันจะได้ไปเต้นบนเวทีอันยิ่งใหญ่สมใจนึกคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายถ้ามีเวลาก็พาคุณลูกๆไปดูกันได้แต่ไม่ต้องไปเขย่งตามเขาเดี๋ยวตะคริวจะกินเอาแล้วจะหาว่าไม่บอก
เรื่องเล่าผี มักถูกเล่าบิดเบือนไปจากเรื่องจริงเพื่อให้ดูน่ากลัว
มากันที่หนังผีเขย่าขวัญต้อนรับวันเด็กเรื่องราวของเหล่าบรรดาคุณผีที่สิงสถิตอยู่ในโรงเรียนจนกลายเป็นเรื่องเล่าขานสืบสานวัฒนธรรมการหลอกหลอนแต่เรื่องบางเรื่องนี้ก็ใช่ว่าจะจริงเสมอไปเด็กๆกลุ่มนี้ก็เลยพยายามสืบหาความจริงถึงที่มาที่ไปของการตายของผีแต่ละตนเพื่อจะช่วยให้หลุดพ้นกันได้บ้างความสยองขวัญตามแบบฉบับของไฟสตาร์จะพาคุณผวาจนปิดตาไม่ต้องดูไปเลยหรือเปล่าต้องไปพิสูจน์กัน
ถ้าเราหนีมัน มันจะไม่มีทางหาย
What happened? You're gonna tell me, you know that?
Please don't make me say it. Don't say it, don't think it.
อีกหนึ่งหนังสยองขวัญว่าด้วยเรื่องราวของเหตุการณ์ฆาตกรรมโดยมีเจ้าของผลงานการเชือดเป็นบุคคลลึกลับที่ใช้ nickname ว่า Bye Bye Man ซึ่งถ้าหากใครทะลึ่งไปเอ่ยชื่อหรือแค่นึกถึงชื่อชื่อนี้เข้าความตายก็จะมาเยือนทันทีทันใดเรื่องราวชวนหลอนจนหนอนหลุดออกจากลูกตามันจะผวาได้ถึงเบอร์ไหนต้องไปติดตาม
But I'm afraid of putting this into your head.
Tell me.
Bye-bye, man.
It's pretty strange that we keep running into each other.
ปิดท้ายกันไปด้วยหนังเพลงตัวเต็งออสการ์เรื่องราวการไล่ล่าตามฝันของหนุ่มนักเปียโนแจ๊สกับแม่สาวนักแสดงดาวรุ่ง ซึ่งหลังจากเปิดรอบพิเศษฉายให้ชมกันแบบข้ามปีลาลาแลนด์ก็ได้เลิกเข้าฉายแบบรอบปกติกับเขาแล้ว เริ่มตั้งแต่ สิบสอง มกราคมนี้ เตรียมหาคู่เปิดฟลอร์ตามใจชอบกันได้ มีฉายทุกโรงภาพยนตร์
คงอั้นปีใหม่ครับหนังเยอะมากมาย
ค่ะ
เยอะเกินไป
แต่ว่าบางเรื่องก็มี sneak ไปแล้ว
เยอะด้วยสักสามสี่เรื่องมั้งในนั้นน่ะ
ใช่ หลาย week ด้วย
จนไม่รู้เลยว่าเอ้ามึงเพิ่งเข้าเหรอ
<laughs> เข้าไปแล้วหรือว่า
<laughs> อ่านั่นคือหนังที่จะเข้าในสัปดาห์หน้าทั้งหมดนะครับส่วนก่อนที่จะไปดูข่าวกันเนี่ยผมลืมไปอย่างหนังในซองในมือของอลิสตอนนี้
ค่ะ ครับผม ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่อยากจะเลือกของรางวัลของเราในวันนี้นะคะ อย่าลืมทายปริศนาหนังในซองเข้ามาคำใบ้แรกของเราก็คือสามสหายรักสามสหายรักค่ะ
สามสหายรักนะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ปีไก่
<laughs> มีท่าไก่ไหม
ใช่ครับอ้าว
คุณจามีท่าไก่ไหมเออ
อ้าวเพราะว่า
แล้วแบบกระตากแล้วเตะหนึ่งทีแล้วแบบลงไปใช่ไหม
อ่า ไม่ที่จริงมันเป็นท่าต่อสู้นะครับท่าไก่ใช่
อ๋อเหรอ คือมันมีที่มาที่ไปคือแบบในประวัติศาสตร์คือมีเลยท่าไก่
มีที่มาครับ อยู่ใน character ด้วยครับ นี่
ของภาพยนตร์เรื่องนี้ Triple X
ของ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีท่า
โอเคเอาใจเย็นๆรู้รู้เครื่องมันติดแล้วครับขอเชิญนั่งกันเลยฮะคุณจาคุณจาฮะ
ครับผมขอบคุณครับ
และนี่นะคะก็คือเป็นภาพบรรยากาศของวันพฤหัสที่ผ่านมาค่ะ คือทางค่าย ยู ไอ พี นะคะได้มีการเปิดตัวภาพยนตร์แอคชั่นเรื่อง Triple X นะคะ The Return of Xander Cage นะคะ โดยภายในงานวันนั้นค่ะ ก็มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ อย่างจาพนมค่ะมาร่วมถ่ายทอดความรู้สึกเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ บรรยากาศในงานค่อนข้างคึกคืนค่ะ ส่วนพี่จาจะมีความรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ รวมถึง Go Inter แล้วตกลงจะกลับมารับงานที่ประเทศไทยหรือเปล่ายังไง เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบจากพี่จาค่ะ
ก็สนุกดีครับถามว่ากดดันไหมไม่ครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมากกว่านะฮะที่เราได้มีโอกาสนะฮะเป็นคนไทยแล้วก็ได้ไปร่วมเล่นหนังระดับฟอร์มใหญ่ถึงขนาดนี้นะครับก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ได้ไปร่วมเล่น กับดาราที่ คุณภาพนะครับหลายๆท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นดอนนี่เยนไม่ว่าจะเป็นดิปิก้านะครับทางฝั่งเอเชียนะครับแล้วก็คริสวูนะครับ รูบี้โรสนะฮะแล้วก็ วินดีเซลนะครับเซมูเอลแจ็กสันนะครับหลายๆท่านครับ
อืมค่ะ Martial Arts บ้างไหมคะ
ส่วนในการออกแบบในการต่อสู้เนี่ยคือ ผมได้รับ <laughs> ได้รับมอบหมายนะฮะได้รับเกียรติถือว่าได้รับเกียรติจากวินดีเซลนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากโปรดิวเซอร์ด้วยนะครับ
อืม
เพราะว่าหนึ่งคือเราอยากให้หนังมันมันออกมาเนี่ยเป็นสไตล์ของโทนี่จายังมีกลิ่นของความเป็นโทนี่จาก็คือมีมวยไทยเป็นเอกลักษณ์คือเราไม่อยากไม่ทิ้งตรงนั้นนะครับ ก็ก็มีโอกาสได้ทำคิวบูนะครับท่าใหม่ๆนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ได้ train เทคนิคใหม่ๆ กับ เพื่อนๆชาว ทีมงานแล้วก็ stunt ทุกคนนะครับที่เพราะว่าเขาเป็นแฟนหนังด้วยแล้วก็เขาก็มันมันง่ายกับการดีไซน์ฉากแอคชั่นมากเพราะว่าเราเราเราทำให้เขาหมดแล้วครับ
อืม
โอ้ผมรักหนังไทยครับ
ได้ชมยัง อืมได้ชม
<laughs> ผมรักผมรักหนังไทยฮะผมรักที่จริงแล้วคือความเป็นความเป็นหนังไทยเนี่ยมันมันมันสร้างผมไงครับ
เมื่อไหร่ยังไงไหมคะ อืม
เออมันคือการสร้างสร้างผมขึ้นมาแล้วก็แล้วก็เราเกิดจากหนังไทยตรงนี้แล้วก็ไปทะลุทะลวงไปถึงต่างประเทศตรงนี้
อืม
เรามีความเชื่อมั่นแล้วก็เราก็ไปเรียนรู้กับเทคนิคใหม่ๆนะฮะในการทำงานเข้าต่างๆและนำกลับมาแล้วก็มาพัฒนาอะไรที่เป็นเทคนิคดีๆอ่าแล้วก็ว่าวิธีการทำงานดีๆแล้วก็มาประยุกต์ใช้อะครับประยุกต์ใช้เรียกว่าเอาสิ่งที่ดีๆมาใช้
อืม อืม ไม่ ไม่ลืมหนังไทยเนาะ
โอ้โห <laughs> ไม่ <laughs> เราเกิดเอ่อเราเกิดจากหนังไทยครับเราเกิดจากหนังไทยเพียงแต่ว่าเราต้องทำให้มันพัฒนาตรงนั้นไป
ค่ะ ส่วนกระแสข่าวนะคะที่ออกมาบอกว่าตัว trailer นะคะแทบไม่เห็นพี่จาเลย จนกลัวว่าเอ๊ะบทบาทในเรื่องนี้เนี่ยน้อยหรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้ก็มีการออกมายืนยันแล้วนะคะ ว่าพี่จาจะมีบทบาทในเรื่องเนี่ยพอสมควรค่ะ ไม่ได้ออกมาแค่ฉากเดียวหรือว่า สอง ฉากอย่างแน่นอนค่ะสำหรับ Triple X ภาคนี้นะคะ จะมีกำหนดฉายนะคะ สิบเก้า มกราคมค่ะ
จากเรื่องของจาพนมนะ
เดือนนี้ใช่ไหม
เดือนนี้ค่ะเดือนนี้
เดือนนี้จะฉายแล้วเหรอ
เออเร็วจังอะ
ใช่
อ่ารอรอดูรอดูนะครับสำหรับ
week หน้า week หน้า ค่ะ
Triple X อีกหนึ่งข่าวเป็นข่าวของหนังแอคชั่นเหมือนกันนะครับ Expendable หลายคนรอคอยแล้วก็บอกว่ามันก็ทำมา สาม ภาคแล้วมั้ง
ค่ะ
ภาคหนึ่งก็ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้มากๆนะครับได้เงินไปตั้ง นู่นหลายเป็นเป็นหลายร้อยล้านเป็นหลาย
หลายร้อย ใช่
ค่ะ
สิบล้านนะครับแต่ว่าพอภาคสองภาคสามก็รายได้ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆ
หลายร้อยบาท
อืม
ตอนภาคสามนี่มีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าก่อนฉายก็หลุด
ไม่หนุก
หลุด
หลุดเขาก็เลยเอาหลุดมาอ้าง
อ๋อ
ว่าไม่ได้ตังค์
อืม แต่จริงๆมันไม่หนุก
อ่าหลายคนก็มีคำวิจารณ์ก็ไม่ค่อยดีครับบอกว่ามันไม่สนุกเท่าเก่าแล้วแต่ว่า
ค่ะ
มีแผนว่าจะทำภาคสี่ต่อไปครับ
อืม
โดยทาง
ทางนี้เด็ก
Expendable สี่ นะครับ วางแผนไว้ว่าจะเป็นฉากปิดไอ้เป็นเป็นภาคปิดของซีรีส์นี้แล้วก็มีทั้งซิลเวสเตอร์
อ๋อ
สตาโลนมีอาร์โนลด์
แปลกดีไหม
ชวาร์เซเนเกอร์มาเล่นเหมือนเดิมนะครับวางแผนไว้คร่าวๆว่าประมาณ สองพันสิบแปด น่าจะได้ดูกัน
โอ้โห
ครับผม
ปีหน้า
มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นข่าวของฮอลลีวูดเหมือนกันค่ะ เขาบอกว่าจริงๆ แล้วเนี่ยโรบินวิลเลียมอยากจะเล่น Harry Potter มากเลย แต่ว่าติดกฎเหล็กของ เจ เค ค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ ทีมงาน Harry Potter เนี่ยเปิดเผยว่านักแสดงผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะโรบินวิลเลียมเคยอยากจะร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Harry Potter and the Philosopher's Stone เป็นอย่างมากเลย แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพลาดโอกาสไปค่ะ เพราะว่า เจ เค Rowling ผู้แต่งนิยายนะคะ ได้วางกฎเหล็กเอาไว้ว่า นักแสดงในเรื่องต้องเป็นชาวสหราชอาณาจักรเท่านั้น
คนอังกฤษ
อืม
อืม
เอ่อโดยที่เจเน็ตนะคะ ผู้ที่มีรับหน้าที่เป็นผู้คัดเลือกนักแสดงของเรื่องนี้เนี่ยเขาเปิดเผยระหว่างให้สัมภาษณ์ว่าโรบินโทรศัพท์ไปหาผู้กำกับนะคะ แล้วก็บอกว่าเขาอยากเล่นหนังเรื่องนี้จริงๆ แต่ว่า หนังจะต้องใช้นักแสดงชาวอังกฤษเท่านั้นถึงโรบินจะไม่ได้เล่นนะคะ เป็นคนอื่นที่เป็นอเมริกันก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน
แกคงคิดนะว่า English accent ฉันก็ทำได้นะ โรบินวิลเลียมเนี่ยแกทำได้เยอะเลย
อืม แต่เขาบอกว่าโอกาสก็น้อยอยู่ดีค่ะ เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ย เจ เค ก็เอ่อ
ไม่ชอบหน้า
มี choice อื่นเป็นเป็นเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะคะ คือ Robbie Coltrane นะคะที่
เคเค
อ่
เล่น
สรุป
มาทั้ง
า
แปดภาค
สรุปแล้วแกจะก็ได้มาเล่นไหมตกลง
ก็ไม่ได้ดิ
พี่ธานมันจบไป
พี่อภินั
มันจบไปตั้งนานแล้วไหมแล้วแกก็ตายไปแล้วด้วย
นท์ ตายตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นะคะ แล้วก็เคยถูกวางตัวให้รับบทนำในเรื่อง
เออ
The บี เอฟ จี มาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ แล้ว แต่ว่าโปรเจกต์มันก็ไม่เดินหน้านะคะ
บี เอฟจีอ่า
เพิ่งมาเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เป็นอย่างที่เห็น
อืม
เอ่อ แล้วก็เขายังเคยเกือบได้รับบท The Shining บทนำใน The Shining
โอ้
เป็นไอ้แจ็คนิโคลสันเนี่ยนะ
เออใช
โอ้ยนิ
ไม่ได้
่
ไอ้แจ็ค
หรอก
เป็นตัวเลือกแรก
นิโคลสันไม่ได้นะ
ๆในฟิลาเดลเฟียด้วย
อืม
ที่ทำให้ทอมแฮงค์นะคะ คว้ารางวัลออสการ์เลย แล้วก็ยังเกือบได้เป็นมนุษย์เจ้าปัญหาใน Batman Forever
แต่ตอนนี้ไอ้นี่มันไอ้จิมแคร์รีมันดังมากเลยนี่
เนาะ
ตอนนั้นอ่ะ
รวมถึงนะคะ
ขายดี
เคยอยากรับบทใน Little Miss Sunshine ที่สุดท้ายนะคะ ตกเป็นของ Steve Carell ด้วย
คาเรลอ่ะฮะ
สตีฟแคโรล
หมดเท่านี้
อ๋อ
ใช่ค่ะ
<coughs> ไปดู
สาบานได้จริงๆครับทีมงานผมจำไม่ได้ว่าผมต้องทำอะไรต่อครับบอกที
อ่า
อ๋อ เรารู้แล้วเรามีสิ่งที่ค้างคากันไปนะคะ ตั้งแต่สิ้นปีที่แล้ว เทปสุดท้ายของปี สองพันสิบหก
อ๋อไอ้ที่จะแจกของ
อ่า
ใช่แล้วค่ะ
รางวัล
ก็มีแฟนๆ รายการนะคะ ร่วมสนุกมาทางแฟนเพจของรายการเยอะมาก ก็คือ Capture พวกเรารายการสดนะคะเซลฟ
อือ
Yeah yeah
ี่ ก็จะมีการประกาศรางวัลนะคะ
อ่ะ
ผู้ที่ได้รับ รางวัลทั้งหมดนะคะอ่ะไล่กันเลยดีกว่านะคะ
เราจะไปกันยังไงเนี่ยเราจะไปกันโดย
นั่นสิถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะคะ
อาจจะชื่ออย่างเดียวเนาะ
X
เอกสิริชัยครับ
X ไม่ใช่ X
คนที่สองคือคุณคุณมนทนครับ เอ่อ
นี่คุณมณฑลสวัสดีค่ะ
เจริญพงศ์คนที่สามคุณเจริญพงศ์ครับ
นี่นี่ คือดูไม่ออกเลยนะว่าตะกี้เขาถ่ายกัน
คนที่สี่คุณน้ำค้างนะครับผมอ่านไม่ผิดนะ
ใช่ มองไม่เห็น
อืม
ตอนนี้ชัดอ่า
นี่อ่านว่าอะไรครับพี่ต่ออุบลรัตน์เนี่ย
ของข้า <laughs> ของข้าอุบลรัตน์
คนที่หกคือคุณเจตรินนะครับ
เออ
แพทคนที่เดี๋ยวคนที่เจ็ดแพทริกา
คุณ
เออ
อืม
คนที่แปดคือคุณรัตนะครับ
เออ
และคนที่เก้าคือคุณรัชวันนะครับ
อ่า
ที่สิบคือคุณ นัท คนสิบเอ็ดคือเอกเอกสิทธิ์นะครับ
อันนี้
สิบสองคือคุณ
อาจจะรู้จัก
อันนี้ดูอะไรอะ
รัตนรัตนพร
ดูใน iPad นะ
เกียจะ
สิบสามคือแม่นาคนกฮูกนุกนุก สิบสี่คือพิทวัฒน์
พิจวัฒน์อ่า
นะครับ สิบห้าคือเพชรรัตน์ครับ
เพชรรัตน์ โอ
และสิบห้กคือคุณแจ็คตรูนครับแจ็คตรูน
อื ม
ตรูนลูกแจ็คตรูนอยู่ไหน
ซึ่งเป็นแบบคนที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมคะ นี
แล้วเราเราให้ใครนะ
่ เราให้คุณแจ็คตูนค่ะได้รับรางวัลพิเศษไป
อ๋อ แต่นี่
คือ
ก็รอ
ของ
อะไรอ่ะ
หน่อยเนอะเพราะว่า
ของเล่นมันเต็มบ้านแล้วอย่าไปให้เลยของเขิงอ่ะ
เขาบอกว่าชิ้นนี้จะพิเศษกว่าเดิม
ไม่ใช่ พิเศษคือป้ายยูไนเต็ดข้างหน้านี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะคุณแจ็คตูน แต่ว่าเดี๋ยวจะส่ง
ก็ก็เดินตลาดนัด
เพราะ
ของไปให้
ไปก่อนครับพี่แจ็ค
เขาเพิ่งไปสั่งของมาจากเมืองนอกนะ
ซื้อจังไงเห็นวันช็อปซื้อของไปพอส่งลูกก็ซื้อของ <laughs> มาแฟนรายการทำไมวะอ่ะเดี๋ยวเบรกหน้ากลับมา
ค่ะ
วิจารณ์วิจารณ์ไหมพี่นันเขาเรียกวิจารณ์ไหมพูดถึงหนัง Now Showing กับ Asia Rama อ่าน เอส เอ็ม เอส หน่อยครับพี่นัน
เอสเอหน่อยไหมอ่า
ขอขอให้พี่ต่อพี่จีนพี่นันและอลิสมีความสุขในปีใหม่นี้นะคะ
โอเค
เช่นกัน
ครับ
ขอบคุณคร
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ับขอบคุณครับ
ะ
คุณรัชวันนะจ๊ะ
ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านพิธีกรแล้วอยากดูหนังสี่ยอด
ครับ ประมาณ
สี่ยอด กุมารเลยครับ
Fantastic Four อ้าว
คุณเอกลำปาง
อืม ตี
น้องกุมาร
นึกว่า Fantastic Four อะไรอย่างงี้
โอ้
ไม่ใช่หนัง
เอ
อขอให้พี่ต่อพี่จีนพี่นันและ
ละคร
อ
อลิสแฟนรายการรวย <coughs> โทษหน้าครับลิงเจ้าเล่ห์ครับ
ครับ โอเคครับ
ปลาบูทองครับคลิกคลิกคลิก
โอเค
อือฮึ
อยากให้เอาปลาบูทองมาทำ
เออปลาบูทอง
เป็นละครกี่เวอร์ชั่นผมก็
จะดู
ผมก็ชอบครับ
อ่า
คือมันก็ดีเหมือนกันนะสำหรับคนชอบกินอาหารนะมันจะเป็นละครที่ดีมาก
ปลาบูทอดไงพี่ ปลาบูทองพี่ไม่ใช่ปลาบูทอด
ปลาบูนี่เอาไปทำโดน
เดี๋ยวนี้หากินยากเลยนะพี่
เฮ้ยเขาโดนไปกินรอบนึงแล้วพอเกิดใหม่กลายเป็นหอยรู้สึกว่าโดนเป็ดกินอีกรอบ
อ่า อ่
สงสาร
นึง
า
อะไรนะแม
ใช่ป่ะ
่
ปาบ
ปลาบ
สุดูท้ายเป็นอะไรวะนกแขก
ู
สุดท้าย
เต้าเปล่าวะ
<laughs> สุดท้าย <laughs> สงสารแต่แม่ปลาบูอะพี่ต้องคอยตามหาลูก
แล้ว ผมไม่แน่ใจว่าตอนมีมีแบบว่าเป็นฟักด้วยเปล่า เป็นลูกฟักแล้วแบบต้องโดนออกมาสลักเป็นฟักอะไรเงี้ย
เออ
มีป่ะ
ผมว่ามีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปหา
มันประหลาดมากอะ
เริ่มสับสนแล้วอ่ะ
เออไม่ไม่มาโพ
ปลาบูพี่ปลาบูบ้าไปเกือบเป็นฟัก ชีวิตเดี๋ยวเบรกหน้า
หรือเป็นมะเขือ
เบรกหน้ากลับมา Now Showing
Home Entertainment
Home Entertainment แล้วก็ Asia Rama นะครับตอนนี้พัก
ค่ะ
ครับ
สักครู่ครับ